คาเฟอีนไม่ได้มีแค่ในกาแฟ แต่ยังมีอยู่ในสี่อาหารต่อไปนี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คาเฟอีนนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตหลายๆคนไปแล้ว บางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกง่วงอะไร แต่ก็ต้องขอหยิบกาแฟแก้วโปรดมาดื่มเหมือนเดิมทุกๆวัน หากร่างกายได้รับคาเฟอีนในปริมาณที่มากเกินไปในแต่ละวัน จะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้อันดับแรกเลยก็คือทำให้นอนไม่หลับ จึงมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอ้วน และยิ่งผู้ที่ติดกาแฟอย่างหนัก วันหนึ่งวันหนึ่งดื่มมากกว่าสองแก้ว จะทำให้รู้สึกปวดหัว หงุดหงิด ง่วงซึม ซึมเศร้า แต่ทว่าหากคุณลดการดื่มกาแฟลง เพื่อฟื้นฟูร่างกายให้เป็นปกติ ก็อย่าเผลอหยิบอาหารต่อไปนี้เข้าปากด้วยนะ เพราะมีคาเฟอีนอยู่ด้วยเช่นกัน ว่าแต่จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันค่ะ หนึ่ง เมล็ดทานตะวัน ถึงแม้ว่าเจ้าธัญพืชตัวน้อยนี้จะมีประโยชน์ต่อร่างกายเพียบ แถมยังช่วยคลายความเครียดได้อีกต่างหาก แต่ทว่าเมล็ดทานตะวันจะอุดมด้วยกรดอะมิโนอย่างทอรีนและไลซีน ถ้าหากกินเมล็ดทานตะวันในปริมาณหนึ่งถ้วยตวง เท่ากับร่างกายได้รับคาเฟอีนมากถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าอยากมีสุขภาพที่ดี ต้องกินในปริมาณที่พอดี จะทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน แต่ถ้าเผลอกินในปริมาณที่มากเกินไป จะทำให้นอนไม่หลับแถมยังส่งผลเสียต่อสุขภาพอีกด้วยค่ะ สอง ช็อกโกแลต หลายๆคนรู้ดีว่าช็อกโกแลตคือขนมที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ ทั้งเกิดสิว พอกินมากๆก็ทำให้อ้วน และที่สำคัญช็อกโกแลตขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสอง กรัม จะมีคาเฟอีนประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า มิลลิกรัมเลยทีเดียว แต่ก็ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของผงโกโก้นะ สืบเนื่องจากผงโกโก้ คือส่วนประกอบของช็อกโกแลต และสารคาเฟอีนก็มาจากผงโกโก้ ถ้าหากช็อกโกแลตมีความเข้มข้นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะมีปริมาณของคาเฟอีนมากขึ้นเท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้ห้ามให้กินซะทีเดียวนะคะ เพียงแต่ว่าควรกินในปริมาณที่จำกัด อย่ากินมากเกินไป แค่นี้ก็จะไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพแล้วล่ะค่ะ สาม ไอศครีม ไอศครีมที่มีส่วนผสมเป็นช็อกโกแลตหรือโกโก้ จะมีสารคาเฟอีนอย่างแน่นอน โดยเฉลี่ยไอศครีมหนึ่งถ้วย หรือขนาดสี่ออนซ์ จะมีคาเฟอีนประมาณ สิบถึงสี่สิบห้า มิลลิกรัม ถ้าไม่อยากให้ร่างกายได้รับคาเฟอีนเกินความจำเป็น ก็อย่าเผลอกินไอศครีมรสช็อกโกแลต หรือรสโกโก้ในปริมาณที่มากกว่า สอง แท่งต่อวันนะ เพราะอาจจะทำให้นอนไม่หลับได้ แถมยังส่งผลเสียต่อสุขภาพอีกด้วยค่ะ สี่ ชาร้อน โดยมีผลงานวิจัยชิ้นหนึ่งของสหรัฐอเมริกา เปิดเผยว่า ถ้าหากดื่มชาร้อนแบบสำเร็จรูปประมาณ แปด ออนซ์ ร่างกายจะได้รับคาเฟอีน ยี่สิบหก มิลลิกรัมเลยทีเดียว ส่วนชาเขียวร้อน แปด ออนซ์ จะมีคาเฟอีน ยี่สิบห้า มิลลิกรัม และชาดำร้อน แปด ออนซ์ จะมีคาเฟอีน สี่สิบเจ็ด มิลลิกรัมค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ